สวัสดีค่ะตอนนี้น้องภูพิงอยู่ที่
มีความสับสนมีความวกวนไปเที่ยวทะเล
รับลมพูลวิลล่าหาดแสงจันทร์ค่ะ
ลมพัดชายคลื่น
หาดแสงจันทร์เป็นหาดที่สวยที่สุดเลยค่ะในจังหวัดระยองค่ะวันนี้น้องภูพิงจะมา
คลื่นสวนเซ ซัดหาดทราย เห็นนก บินล่องลมแล้วเดินเที่ยวชมหาดทรายแสนงาม
พาชมพูลวิลล่า ว่าสวยแค่ไหน ไปกันเลยค่ะ
น้ำใสท้องฟ้าสีครามอยากจะถามเจ้ามีสุขไหม อยากโผบินเหมือนนกนางนวล บินหวนเล่นลมชมธรรมชาติ ฉันคงจะสุขสันต์ทุกวันไม่ได้พัก
ที่นอนนุ่มสบายมากเลยค่ะ
แต่ไม่อาจ
เย้
จะเป็นเหมือนเช่นนกเอ๋ย มองฟ้าจดขอบน้ำเห็นเรือลอยลำดวงตะวันจะลับลา น้ำใสมองเห็นหมู่ปลา ว่ายไปมาตะวันลาลับไป ค่ำแล้วนกเจ้ากลับรังเสียงคลื่นกระทบฝั่งฟังคล้ายเสียงเพลง
มีห้องน้ำส่วนตัวทุกห้องเลยนะคะ ว้าว อุปกรณ์ในครัวครบเลยค่ะคุณพ่อก็ล้างจานอยู่ด้วยค่ะ
ธรรมชาติสร้างสรรค์บทเพลง ช่วยบรรเลงขับกล่อมอารมณ์ จะกลับ หวนมาคราใหม
เราจะไปดูสระว่ายน้ำในพูลวิลล่ากันนะคะ
่ อยู่ในหัวใจยังอาวรณ์อยู่
สระว่ายน้ำขนาดกำลังดี เดี๋ยวภูพิงต้องไปเปลี่ยนชุดมาว่ายแล้วค่ะ
อยากบอกให้ทุกคน
พร้อมแล้วไปว่ายน้ำกันเลยค่ะ
ทั่วโลกได้รู้ธรรมชาติงามรู้สดใสใครจะเทียม
จากพูลวิลล่าเพียงครึ่งนาที ภูพิงก็มายืนอยู่ที่ทะเลหาดแสงจันทร์แล้วค่ะ เย้
มองฟ้าจดขอบน้ำเห็นเรือลอยลำดวงตะวันจะลับลา น้ำใสมองเห็นหมู่ปลา ว่ายไปมาตะวันลาลับไป ค่ำแล้วนกเจ้ากลับรังเสียงคลื่นกระทบฝั่งฟังคล้ายเสียงเพลงธรรมชาติสร้างสรรค์บทเพลงช่วยบรรเลงขับกล่อมอารมณ์จะกลับ หวนมาคราใหม่ อยู่ในหัวใจยังอาวรณ์อยู่ อยากบอกให้ทุกคน
บ๊ายบายแล้วพบกันที่รับลมพูลวิลล่านะคะ
ทั่วโลกได้รู้ธรรมชาติงามรู้